คุณพ่อเคพลัส
อยากได้อ่ะขอบคุณนะคะ
มามี
ค่ะอยากได้มากเลยอ่ะ
มามีอธิษฐานยัง
อธิษฐานแล้ว
อธิษฐานแล้วก็นี่ไงขอให้โอนจริงนะ 1,000 ล้านบาทตามเค้กเนี่ย
โอนวันนี้หรือ tomorrow อะมี
โอนโอนโอนจริงๆเมื่อไหร่ก็ได้ไม่เป็นไรไม่เกินเดือนนี้แล้วกันนะ
อุ้ยมีดูร้อนเงินทำไมมีดูร้อนเงินนะ
โอเคไหม ร้อนเกินอ่ะปัดก่อนนะ
อ่ะ ปัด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 
เปล่าเดี๋ยว Happy birthday
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะใครจัดให้ ดอกไม้ใครจัดให้
โอ้ หอมแก้ม หอมแก้ม
คุณพ่อเดี๋ยวคุณอาเพลงต้องจบแล้วล่ะเรา ตรงนี้ต้องมอบแล้วเพราะว่า
ให้พี่เป๊กอวยพรให้พี่เป๊กอวยพร
เดี๋ยว
พี่แป๊กอวยพรหน่อย
แม็ก ดอกไม้เนี่ยใครเป็นคนซื้อ
พี่ฝากหน่อยซื้อ
ฝากหน่อยซื้อแล้วเลือกเองหรือเปล่า
เองสีแดง เลือดดอกกุหลาบ
แล้วทำไมถึงเลือกกับกุหลาบ
ชอบ
ชอบอะไรชอบอะไรครับพี่เป๊ก
ชอบดอกไม้
แล้วอย่างเงี้ยพี่เป๊กต้องหอมพี่ธัญญาไหมพวกเรา
อุ้ยต้องหอมไหมล่ะ
หอมไหมคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อน
นะ
มาแต่ดอกไม้ไม่ได้นะซองอยู่ไหน
มามี
ซอง
ก็เดี๋ยวภายในเดือนนี้ไง
ฮะ
ภายในเดือนนี้
ไม่แต่ซองอ่ะ
สมัยนี้ไม่
มันต้องวันนี้
social distancing ไม่ต้องมีซองโอนเลย
โอนนางโอนไม่เป็น นางโอนไม่เป็น
หน่อยโอนด้วย
ฝากหน่อยโอนเท่าไหร่
แสนเดียวพอ
แสนเดียว
ในเค้กคือ 1,000 ล้านโอนให้แสนเดียว
แต่ว่าตอนนี้ไหนๆก็
อวยพร
อวยพรเลยค่ะพี่เป๊กค่ะ
มีความสุขมากๆนะ รักน้อยจุ๊บ
แล้วก็ต้องจุ๊บป่ะถ้ารักเราก็ต้องจุ๊บ
ซองละซองอยากได้ซองอ่ะ
ต่อไปนะคะคิวที่เป๊กหอมคุณมดดำค่ะ
ไม่ใช่วันเกิดเขา
อ๋อขอโทษค่ะ
เดี๋ยวเรามีคลิปจากเพื่อนๆด้วย
มีคลิป ที่ทวงกูเช้ากลางวันเย็นนะคะ
จริงเหรอคะ
พี่หน่อยมีของขวัญจะมอบให้
เอาพี่หน่อยมีของขวัญจะมอบให้
อุ้ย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 
พี่หน่อยมีของขวัญจะมอบให้พี่ย่า
ตายแล้ว
อุ้ย
อุ้ยขอบคุณค่ะ อยากได้แบบนี้พี่ เอาอีก อุ้ยสวยจังเลยกล่องข้างในคืออะไร
สวยจังเลยนางบอก
มีเปิดเลยดีกว่า
เพราะว่ายี่ห้อไงยี่ห้อ
ให้พี่เป๊ก
เดี๋ยวเก็บไว้ให้มา
คุณพ่อ
สุขสันต์วันเกิดนะคะมามี เปิดโชว์ด้วย พี่เป๊กมาช่วยเลยค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ อย่างนี้นะคะ
บังเอิญไม่มีของแบรนด์เนมก็เลยเปิดไม่เป็นว่ามันต้องอยู่ยังไง
รักพี่ย่านะคะ ขอให้พี่ย่ามีความสุขมากๆนะคะ
พี่หน่อยไม่กอดพี่ย่าหน่อย
โอ้ย
สักพักพรุ่งนี้มามีขายลงไอจีค่ะ
ค่ะก็ วันนี้นะคะก็อีกเซอร์ไพรส์หนึ่งนะคะ ครบรอบแต่งงานพี่เป๊กกับพี่ธัญญาด้วย
วันไหนนะคะคุณแม่
อีก2 วันค่ะพี่เป๊กก็เกือบทำเสียแผน ปล่อยไก่ลงกลุ่ม พี่ย่าบอกว่ายกเลิกข้อความอะไรกันนะที่ยกเลิกข้อความกันนะคะพี่ย่า ก็ วันนี้หน่อยมีดอกไม้มามอบให้พี่เป๊กกับพี่ธัญญานะคะ
โอ้ยน่ารักจังเลย
รักพี่ทั้งสองคนมากๆนะคะ
ขอบคุณนะคะ
โอ้
เอาคุณเป๊กถือดอกไม้
ยใจแล้ว
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอให้พี่ทั้งสอง
ขอบคุณค่ะ
อยู่เป็นร่มโพร่มไทรของพวกเราอย่างนี้แต่ตอนนี้ ทักทาย
นี่คือวิธีการจีบผู้หญิงค่ะ
เกี่ยวกับโปงขอให้พี่เป๊กกับพี่ธัญญามีความสุขมากๆนะคะ
ขอบพระคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลย
เราถ่ายรูปก่อนแล้วเดี๋ยวมี VTR อวยพรใช่
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปกันถ่ายรูป
ดู VTR ดู VTR ดู VTR
เอา VTR โอเคโอเค
พี่เป๊กยืนนานแล้วหนีแล้วนะพี่เป๊กหนีแล้ว
เอามาลูก
ถ้ายืนนานจะหนีแล้วนะคะ รอได้รอได้
Happy